อ่ะวันนี้ อ่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้ดีกว่าครับเรื่องของตำแหน่งประธานรัฐสภา ความสำคัญมันอยู่ตรงไหน ความสำคัญมันอยู่ตรงที่ตำแหน่งประธานสภาคือคนเสนอรายชื่อนายก เป็น ประธาน ยื่นนิติเป็นการกรรมการคัดเลือกสรรหา องค์กรอิสระ คือมีช่วยในส่วนของการผลักดันนโยบายต่างๆคือตำแหน่งนี้ เป็นผู้นำข้างข้างฝ่ายค้านแล้วก็ฝ่ายรัฐบาลซึ่งไม่มีความสำคัญต่อ พรรคแกนนำรัฐบาลมาก ซึ่งโดยธรรมเนียมแล้วเนี่ย จะเป็นพรรคที่ได้ระดับเสียงอันดับหนึ่งในการที่จะเป็นนำประธานสภา ส่วนอันดับที่สองเนี่ย จะเป็นในส่วนของ พรรคที่ได้อันดับรองถัดมาซึ่งก็คือเพื่อไทยซึ่งแต่เนี้ยซึ่ง กำลังแย่งชิงกันอยู่เนี่ยมันมีความสำคัญมากซึ่งผมเห็นควรว่าควรจะเป็นก้าวไกลนะ ถ้าคุณอยากให้นโยบายของก้าวไกลเดินทางสะดวก เพื่อไทยตอนนี้ มุมมองของเขาคือ ต้องใช้คำว่าเก่าเกมต้องการความเก่าเกมในการที่จะคุมเกมมากกว่าแล้วก็ผลักดันในเรื่องของรัฐบาลเอง ซึ่งผมมองว่าตรงนี้มันจะเป็นสิ่งที่ลำบากในการทำงานถัดไป ของพรรคก้าวไกล ไม่ว่าใครจะพูดยังไงตำแหน่งนี้ก็ควรจะเป็นของก้าวไกลนะ มันมีความสำคัญมากในด้าน ผลักดันนโยบายต่างๆที่เราต้องการเห็นเป็นรูปธรรม เราต้องการคำว่าเศรษฐกิจ ที่เข้ามาเติบโตนโยบายใหม่เข้ามาเรียกเก็บภาษีกระตุ้นเศรษฐกิจ เราไม่ต้องการนโยบายแบบพื้นฐานเดิมๆมุมมองแบบเดิมๆแบบคนแก่ยุคต่างๆไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงโลกมันเปลี่ยนแปลงแล้ว ถึงแม้คุณจะมาเป็นสสมากี่ปีกี่สมัยก็แล้วแต่แต่ทุกครั้งยุคสมัยเนี่ย เทคโนโลยีมันไม่ได้เท่านี้ ผมไม่เชื่อว่าตอนนี้สส ที่อายุเกินห้าสิบ หกสิบ จะมีความรู้ด้านเทคโนโลยีเท่าเท่ากับอายุคนอายุสี่สิบหรือสามสิบลงมา ผมอยากให้พวกเขาลองออกมาสู่โลกภายนอกดู ออกมาใช้ชีวิตของคนทำงานธรรมดาแล้วจะรู้ว่าตอนนี้เทคโนโลยี มันไปไกลมากกว่าจากที่เขารู้ อย่าใช้คำว่าทำงานโดยใช้แค่คนอื่นสั่งให้คนอื่นทำลองลงมาทำเองก่อน ซึ่งผมเชื่อว่าก้าวไกลชุดนี้ ส่วนใหญ่เป็นคนที่ทำงานเองรู้รู้เรื่องไอทีรู้รู้ดีทุกอย่างเป็นถ้าเป็นผู้ในเรื่องของสายคอมพิวเตอร์ในสายของ งานเอกชนเนี่ยเขาคือแค่ระดับ manager หรือ senior admin หรือ senior officer ยังไม่ถึงขั้นที่จะเป็นระดับเป็น Vice President เอ วี พี เอ วี พี ทั้งหลายแหละ เพราะชุดผู้คนพวกนี้เขาคือแกนแกนแรงกาแกนกำลังของบริษัทในการทำงานมากกว่า เพราะนั้นผมจึงเชื่อมั่นในคนทำงานมากกว่าคนสั่งการอย่างเดียวอย่างที่เป็นเพื่อไทยในยุคเก่าๆอันเนี้ยที่ทำให้ผมเห็นจุดเปลี่ยน ของการเมืองไทยประเทศไทยได้ เขาอาจจะขาดวุฒิภาวะบางอย่างหรืออาจจะมีมากกว่าก็ได้เรายังไม่รู้ แต่สิ่งที่ผมคาดหวังและดู ได้และดูจากวุฒิภาวะหลายๆอย่างความคิดหลายอย่างทางทางจากทางนโยบายซึ่ง ทางเพื่อไทยยังไม่มีนโยบายออกมา ในช่วงของเลือกตั้งที่โดดเด่นนอกจากชื่อเสียงกินบุญเก่าจากคุณทักษิณแค่นั้นเอง เราพูดถึงเพื่อไทยต่อ เพื่อไทยผมเชื่อว่าถ้าคุณยังไม่เปลี่ยนตัวตอนนี้ไม่ปรับเปลี่ยนตัวเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนสตาฟเปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิดของหรือเปลี่ยน culture ของพรรคนะ ผมเชื่อว่าครั้งหน้าคุณไปไม่ได้ไกลหรอกชื่อเสียงของคุณทักษิณน่ะ ไม่สามารถทำให้คุณอยู่รอด ได้ในครั้งถัดไป เพราะนั้นผมเชื่อว่าคุณ ควรจะ กลับไป ทำ พรรคของคุณให้ดีก่อน กลับไปดูเปลี่ยน mindset ก่อนหาวิธีแนวมาสิกก่อนก่อนที่จะเล่นเกมการเมืองกันเอง ความเก่าเกมไม่ใช่คำตอบในยุคนี้ ยุคนี้คือการสร้างโอกาส ใครสร้างโอกาสได้เก่งกว่าคนนั้นเนี่ย จะได้รับการยอมรับ